สวัสดีครับผม JOETHz นะฮะคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง OpenIV เวอร์ชัน Epic Store Game มันเองนะฮะก็คือมีหลายคนนะฮะอยากจะลง mod ของเกม GTA V เวอร์ชัน Epic Store นะฮะก็เราต้องใช้โปรแกรมนี้แหละนะฮะ OpenIV นะฮะแล้วก็ในช่อง JOETHz นะก็เดี๋ยวจะพยายามสอนลง mod เรื่อยๆนะมี mod อะไรแจ่มๆเดี๋ยวจะมาสอนนะฮะก็รอติดตามชมกันด้วยนะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะส่วนคลิปนี้ก็จะมาสอนทุกอย่างที่เกี่ยวกับ OpenIV นั่นเองนะทั้งติดตั้งทั้งโหลดแล้วก็ เอ่อหาไฟล์ด้วยนะฮะว่าไอ้ Epic Store นี่นะมันไปซ่อนไฟล์ GTA V ไว้ตรงไหนในเครื่องของเรานะฮะแล้วก็วิธีใช้งานเบื้องต้นด้วยนะสำหรับ OpenIV นั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะขั้นตอนแรกนะเราไปที่ลิงก์นี้ก่อนนะ open iv dot com นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะพอเรากดเข้าไปแล้วนะฮะมันก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะวิธีโหลดก็ง่ายๆนะกดไปที่ไอ้ สี่จุดศูนย์ นี่แหละนะถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะฮะก็โหลดเข้าไปเลยนะมันก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะได้ไฟล์มาแบบนี้นะไฟล์เหลืองๆนะฮะแล้วก็ดับเบิลคลิกมันขึ้นมาเลยนะนี่มันก็จะถามหาภาษาเรานะแล้วก็กด next ไปเลยนะฮะนี่กด continue นะเอ่อเดี๋ยวผมจะกดลงมาก่อนนะให้ background มันดำๆเนาะอ่ะ และเราก็กดตรงนี้เลยอ่ะยอมรับเงื่อนไขนะแล้วก็ตอบไปที่ continue นะฮะพอมาถึงหน้าตรงนี้นะเราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะฮะแต่ว่าตรงติ๊กตรงนี้นะอย่าไปยุ่งกับมันนะก็คือตัวนี้ก็คือ shortcut นะฮะนี่ พอถึงหน้านี้แล้วเรากด continue ไปอีกรอบหนึ่งนะฮะมันก็จะบอกเรานะฮะมันจะดาวน์โหลดเพิ่มอีกยี่สิบเมกนะแล้วก็กด yes ไปเลยนี่ ก็เดี๋ยวรอมันอัปเดตสักครู่หนึ่งนะนี่แล้วก็รอติดตั้งนั่นเองนะฮะอ่ะพอถึงหน้านี้แล้วนะฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะในขั้นตอนการติดตั้งแล้วก็กดโค้ดไปเลยนะแล้วเราก็สังเกตที่หน้าจอของเรานะมันจะมีไอคอน OpenIV ขึ้นมานะทีนี้แหละเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้งานมันนะฮะแล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดมันขึ้นมาเลยนะฮะนี่มันลงได้ตั้งหลายเกมนะโอ้โหดูดิ Max Payne ก็ลงได้นะฮะ อ่ะแล้วก็เลือกที่ Windows ตรงนี้แหละนะฮะนี่ไงเห็นป่ะมันลง mod ได้ทั้ง พี สี่ ด้วยนะแต่ว่าผมก็ลงไม่เป็นหรอกนะฮะ <laughs> อ่ะโอเคเราก็ลง Windows แล้วกันนะลง พี ซี นี่แหละง่ายดีนะนี่แหละนะจุดสำคัญของคลิปนี้นะก็คือเราจะไปหาไอ้ไฟล์เกม GTA V ที่ไหนนั่นเองนะวิธีหาก็ง่ายๆนะเราไปที่ My Computer ของเราก่อนนะแล้วเปิดขึ้นมานะแล้วก็ไปที่ My Computer ของเรานะสังเกตดูนะฮะมันจะมีไดร์เราเยอะๆนะอ่ะเราสังเกตตรงนี้มันจะมีช่องค้นหาอยู่นะให้พิมพ์ตามผมเลยนะฮะว่า GTA V นะฮะแบบนี้เลย GTA V ตัว V นี่ไม่ต้องเว้นวรรคนะฮะก็คือ GTA V สี่ตัวเรียงกันเลยนะแล้วก็ตัวเครื่องของเรานะฮะมันก็จะค้นหาโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า GTA V นะนี่เลยนะนี่ไงเห็นเจอแล้วนะตัวนี้แหละก็คือตัวเกมมันเองนะแล้วก็ตรงกลางนี้นะฮะมันก็จะบอกเรานะฮะว่า ตัว GTA V นะเวอร์ชัน Epic นะมันเอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะ ของใครหลายคนน่าจะอยู่ไดรฟ์ C นะก็ไปตามตัว location ตรงนี้เลยนะ หรือว่าเราดับเบิลคลิกเข้าไปก็ได้อ่ะแล้วก็อ่าคลิกขวานะ คลิกขวานะ แล้วก็กดที่ property นะฮะเนี่ยมันก็จะบอกเราเลยนะฮะว่า location ของมันนะอยู่ไดรฟ์ F แล้วก็ slash w w z นะ อันนี้ก็คือผมตั้งเอาเองนะ ของใครหลายคนอาจจะไม่เหมือนกันนะตรงนี้นะ เราก็ตามตรงนี้ไปได้เลยนะฮะ เราก็เปิด OpenIV ขึ้นมา แล้วก็กด Browse นะฮะอ่ะกด Browse นะฮะของใครหลายคนนะน่าจะอยู่ไดรฟ์ C นะ หรือว่าไดรฟ์อื่นนะ ของผมอยู่ไดรฟ์ F ใช่ป่ะ ผมก็กดไปไดรฟ์ F นะฮะ และมันอยู่ W W Z นะ ผมก็ W Z เหมือนกัน นี่ไงเห็นป่ะ มีแล้วนะ แล้วก็เจอไอคอนมาแล้ว เราดับเบิลคลิกเข้าไปทีหนึ่งอ่ะ กดเข้าไปทีหนึ่งนะ แล้วเราก็กดตรงนี้เลยอ่า select folder นั่นเองนะฮะนี่ถ้ามันเป็นเขียวๆแบบนี้แหละนะฮะ ก็คือผ่านเรียบร้อยแล้วนะ ถ้ามัน sunset แล้วนะ เขียวๆแบบนี้เลย เรากด continue ไปเลยนะฮะ นี่ แล้วก็กด continue อีกรอบนึง อ่ะ แล้วตัวโปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมานะ เดี๋ยวผมจะปิดหน้านี้ไปก่อนนี่เลยนะฮะ OpenIV ใช้งานง่ายมาก แต่ว่าเราจะต้องไปตั้งค่าข้างในอีกนิดนึงนะ ยังไม่จบนะฮะสำหรับคลิปนี้อ่ะเวอร์ชันล่าสุด สี่จุดศูนย์ เองนะ ผมคิดว่าเวอร์ชันใหม่ก็น่าจะทำคล้ายๆกันนี่แหละนะฮะนี่มาแล้วนะฮะ และสิ่งสำคัญของไอ้การลง mod นะฮะ ทุกครั้งเลยเราควร backup ไฟล์เกมไว้หนึ่งโฟลเดอร์นะ เพื่อจะทำให้เราไม่ต้องโหลดใหม่นั่นเองนะ ในช่อง JOETHz ก็มีวิธีซ่อมไฟล์ด้วยนะ ถ้าเราลง mod ไปเยอะนะฮะ เราอาจจะไม่รู้นะฮะว่าไฟล์นั่นไฟล์นี่มันอยู่ตรงไหนนะฮะ อ่ะเราก็สามารถ backup ได้นั่นเองนะ แล้วก็ถ้าเราเข้ามาในครั้งแรกเลยนะฮะ เรากดตรงนี้ก่อน edit mode นะ edit mode หมายถึงเอ่อให้กด yes เลย หมายถึงเราต้องกด edit mode ทุกครั้งนะ edit mode ก็คือเราจะสามารถแก้ไขไฟล์พวกนี้ได้นะ แต่ว่าถ้าเราไม่กด edit mode นะฮะ ตัวไฟล์พวกนี้มันก็จะโดนล็อกไว้นั่นเองนะฮะ นี่ แล้วก็มันจะขึ้นแบบนี้ใช่ปะในครั้งแรกที่เรากดติดตั้งนะฮะ เราก็กดเข้าไปเลย นี่ กดเข้ามานะฮะ มันมีกี่อันนะฮะ เรา install ให้หมดเลยนะ นี่ มีอะไร yes ให้หมดนะฮะ ให้มันเป็นสีเขียวๆแบบนี้แหละนะฮะ ก็คือมันเป็นตัวแอปอีกทีหนึ่งนะฮะ ในตัวโปรแกรมมันเองนะ เพื่อจะทำให้เราลง mod ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ มีกี่อัน install ให้หมดเลยให้เป็นสีเขียวทั้งหมดนะฮะ นี่มันพื้นที่ไม่เยอะนะฮะ อ่ะสำหรับใครหลายคนนะฮะ อาจจะไม่ขึ้นแบบผมเมื่อกี้นะฮะ ก็คือเราสามารถไป install เองได้อีกทีหนึ่งนะ โดยการกดไปที่ Tools นะฮะ และเราก็จะเจอ เอ เอส ไอ Manager ตรงนี้นะ กดดับเบิลคลิกเข้าไป กดทีเดียวเนาะ ไม่ได้ไม่ต้องดับเบิลคลิกนะ <gasps> นี่ไงมันก็จะมีไอ้ตัวโปรแกรมให้เราได้ติดตั้งนั่นเองนะ ไอ้ตัวแอปเมื่อกี้แหละ เราก็ติดตั้งให้หมดให้เป็นสีเขียวนะ ตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะ เพื่อจะทำให้การลงมันดีเยี่ยมมันเองนะ นี่ก็จะเป็นวิธีการ ติดตั้งนะ แล้วก็สอนใช้งานเบื้องต้นนั่นเองนะ พอวิธีติดตั้งนะฮะ มันก็จะมีวิธีติดตั้งของใครของมันนะ ยากอยู่นะ เราต้องศึกษานิดนึงนะ แต่ว่าในช่อง JOETHz นะฮะ เดี๋ยวจะมาสอนทีละ เอ่อ mod เลยนะ ถ้าใครอยากจะให้ผมลง mod ไหนนะ ก็เม้นขอด้านล่างใต้คลิปได้นะ เดี๋ยวผมจะเอาไปพิจารณาแล้วกันนะ เดี๋ยวจะมาสอนลงอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละสำหรับการติดตั้ง OpenIV นะฮะ แล้วก็ใช้กับตัว mod ของเกม gta V นั่นเองนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม